ฟ้าแบบนี้ฮะเป็นเป็นฝนถ้าตกก็ตกแบบตกลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ สวัสดียามเช้าจ้าเพื่อนๆตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าห้าสิบสองแล้วจ้าใกล้ก็ตื่นออกมา มาดูบรรยากาศ ในซอยบ้านนิโรพลนะจ้าเพื่อนๆสวยงามไหมจ้า คุยเราจะคุยไม่เก่งเนาะกันเนาะ มาให้ดูในซอยซอยที่หยุดอีกแล้วเสียงนกเสียงกาก็ร้องแล้วจ้า ให้ดู ธรรมชาติ ในซอยบ้านฟ้าแบบนี้ฮะเป็นเป็นฝนถ้าตกก็ตกแบบตกลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ เรายังไม่รู้ว่า ฝนฟ้าจะตกมาก็สบายเย็นสบายจะสดชื่นเนาะกันเนาะพี่น้องเพราะว่าต้นไม้เยอะจ้ะ แต่ละซอยแต่ละบ้านต้นไม้เยอะดูแล้วสดชื่นฟ้าแบบนี้ฮะเป็นเป็นฝนถ้าตกก็ตกแบบตกลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ สำหรับคลิปนี้นิโรบนก็คงจะพอแค่นี้นะคะ ทักทายเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรจะขึ้นไปหมดจ้ะ ไฟทาง ไฟทางไฟหลวงก็ยังไม่ปิดจ้ะก็ยังเปิด เรายังไม่รู้ว่า ฝนฟ้าจะตกมา ใครยังไม่ตื่นบ้างเอ่ยตื่นได้แล้วนะคะตื่นขึ้นมาพร้อมรับ รับวันใหม่จ้าวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วเนาะค่ะเนาะเด็กนะ ตื่นเช้ามาก็อากาศสดชื่นนก นกก็ตื่นขึ้นมาก็ร้องกันเจียวจ้า ฟ้าแบบนี้ฮะเป็นเป็นฝนถ้าตกก็ตกแบบตกลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ ขึ้นไปหมดจ้ะ ไฟทาง ไฟทางไฟหลวงก็ยังไม่ปิดจ้ะก็ยังเปิดเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเนาะตื่นเช้ามานะท้องฟ้าเป็นยังไงบ้างจ้าที่นี่ก็ท้องฟ้าก็ มีก้อนเมฆบางๆจ้ะ ทิศหยุดอีกแล้วเสียงนกเสียงกาก็ร้องแล้วจ้า ให้ดู ธรรมชาติ ในซอยบ้านทิศหยุดอีกแล้วเสียงนกเสียงกาก็ร้องแล้วจ้า ให้ดู ธรรมชาติ ในซอยบ้านจ้า ทำคลิปไหนก็ขอให้แตกแสนแตกล้านจ้า ขอ น้องโควิ่งเข้าบ้านเยอะๆยอดเหรียญวิ่งเข้ารัวๆนะจ้า สำหรับคลิปนี้นิโรบนก็คงจะพอแค่นี้นะคะ ทักทายเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรจะก็สบายเย็นสบายจะสดชื่นเนาะกันเนาะพี่น้องเพราะว่าต้นไม้เยอะจ้ะ แต่ละซอยแต่ละบ้านต้นไม้เยอะดูแล้วสดชื่นก็ตื่นออกมา มาดูบรรยากาศ ในซอยบ้านนิโรพลนะจ้าเพื่อนๆสวยงามไหมจ้า เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเนาะตื่นเช้ามานะท้องฟ้าเป็นยังไงบ้างจ้าที่นี่ก็ท้องฟ้าก็ มีก้อนเมฆบางๆจ้ะ บ้าน บรรยากาศตอนเช้าสดชื่นมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะขอบคุณที่มารับชมจ้าสวัสดีค่ะ ไปก็ไปก่อนหนูจะตื่นมาทำไมแต่เช้าเนี่ยให้ไปยายไทยทำงานก่อน หลานน้อยจ้า ทำคลิปไหนก็ขอให้แตกแสนแตกล้านจ้าขอ น้องโควิ่งเข้าบ้านเยอะๆยอดเหรียญวิ่งเข้ารัวๆนะจ้า ใครยังไม่ตื่นบ้างเอ่ยตื่นได้แล้วนะคะตื่นขึ้นมาพร้อมรับ รับวันใหม่จ้าวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วเนาะค่ะเนาะเด็กนะก้อนเมฆบางๆตื่นเช้ามาก็อากาศจะ มาทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะขอให้เพื่อนๆจง อยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะจ๊ะ ตื่นเช้ามาก็อากาศสดชื่นนก นกก็ตื่นขึ้นมาก็ร้องกันเจียวจ้า ก็สบายเย็นสบายจะสดชื่นเนาะกันเนาะพี่น้องเพราะว่าต้นไม้เยอะจ้ะ แต่ละซอยแต่ละบ้านต้นไม้เยอะดูแล้วสดชื่น สำหรับคลิปนี้นิโรบนก็คงจะพอแค่นี้นะคะ ทักทายเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรจะที่หยุดอีกแล้วเสียงนกเสียงกาก็ร้องแล้วจ้า ให้ดู ธรรมชาติ ในซอยบ้านมีเมฆฝน เมฆฝนเป็นเป็นหย่อมๆจ้ะ เมฆฝนเป็นหย่อมๆ
แล้วทำไมหนูถึงก้อนเมฆ
สวยงามไหมคะเพื่อนๆมาทักทายเพื่อนๆยามเช้า บ้าน
แล้วทำไมหนูถึงก้อนเมฆ
สวยงามไหมคะเพื่อนๆมาทักทายเพื่อนๆยามเช้า บ้านฟ้าแบบนี้ฮะเป็นเป็นฝนถ้าตกก็ตกแบบตกลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ ฟ้าแบบนี้ฮะเป็นเป็นฝนถ้าตกก็ตกแบบตกลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ ใครยังไม่ตื่นบ้างเอ่ยตื่นได้แล้วนะคะตื่นขึ้นมาพร้อมรับ รับวันใหม่จ้าวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วเนาะค่ะเนาะเด็กนะที่หยุดอีกแล้วเสียงนกเสียงกาก็ร้องแล้วจ้า ให้ดู ธรรมชาติ ในซอยบ้านจ้ะ มาทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะขอให้เพื่อนๆจง อยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะจ๊ะ มาทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะขอให้เพื่อนๆจง อยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะจ๊ะที่หยุดอีกแล้วเสียงนกเสียงกาก็ร้องแล้วจ้า ให้ดู ธรรมชาติ ในซอยบ้านมีเมฆฝน เมฆฝนเป็นเป็นหย่อมๆจ้ะ เมฆฝนเป็นหย่อมๆ สวัสดียามเช้าจ้าเพื่อนๆตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าห้าสิบสองแล้วจ้าใกล้ ใครยังไม่ตื่นบ้างเอ่ยตื่นได้แล้วนะคะตื่นขึ้นมาพร้อมรับ รับวันใหม่จ้าวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วเนาะค่ะเนาะเด็กนะสวัสดีค่ะ คุยเราจะคุยไม่เก่งเนาะค่ะเนาะ มาให้ดูในซอยซอยแต่หกโมงแล้วนะจ้าเพื่อนๆดูบรรยากาศตอนเช้าจ้าวันนี้ท้องฟ้า ท้องฟ้า เรายังไม่รู้ว่า ฝนฟ้าจะตกมา สำหรับคลิปนี้นิโรบนก็คงจะพอแค่นี้นะคะ ทักทายเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรจะ
แล้วทำไมหนูถึงก้อนเมฆ
สวยงามไหมคะเพื่อนๆมาทักทายเพื่อนๆยามเช้า บ้านก็สบายเย็นสบายจะสดชื่นเนาะกันเนาะพี่น้องเพราะว่าต้นไม้เยอะจ้ะ แต่ละซอยแต่ละบ้านต้นไม้เยอะดูแล้วสดชื่นหยุดอีกแล้วเสียงนกเสียงกาก็ร้องแล้วจ้า ให้ดู ธรรมชาติ ในซอยบ้าน ไปก็ไปก่อนหนูจะตื่นมาทำไมแต่เช้าเนี่ยให้ไปยายไทยทำงานกัน หลานน้อย สวัสดียามเช้าจ้าเพื่อนๆตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าห้าสิบสองแล้วจ้าใกล้สวัสดีค่ะ เรายังไม่รู้ว่า ฝนฟ้าจะตกมาขึ้นไปหมดจ้า ไฟทาง ไฟทางไฟหลวงก็ยังไม่ปิดจ้ะก็ยังเปิดนะ สำหรับคลิปนี้นิโรบนก็คงจะพอแค่นี้นะคะ ทักทายเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรจะก็ตื่นออกมา มาดูบรรยากาศ ในซอยบ้านนิโรพลนะจ๊ะเพื่อนๆสวยงามไหมจ๊ะ ตื่นเช้ามาก็อากาศสดชื่นนก นกก็ตื่นขึ้นมาก็ร้องกันเจียวจ้า ใครยังไม่ตื่นบ้างเอ่ยตื่นได้แล้วนะคะตื่นขึ้นมาพร้อมรับ รับวันใหม่จ้าวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วเนาะค่ะเนาะเด็กนะก็ตื่นออกมา มาดูบรรยากาศ ในซอยบ้านนิโรพลนะจ๊ะเพื่อนๆสวยงามไหมจ๊ะ ก็สบายเย็นสบายจ้ะสดชื่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเพราะว่าต้นไม้เยอะจ้ะ แต่ละซอยแต่ละบ้านต้นไม้เยอะดูแล้วสดชื่น เรายังไม่รู้ว่า ฝนฟ้าจะตกมาเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเนาะตื่นเช้ามานะท้องฟ้าเป็นยังไงบ้างจ้าที่นี่ก็ท้องฟ้าก็ มีก้อนเมฆบางๆจ้ะ คุยเราจะคุยไม่เก่งเนาะค่ะเนาะ มาให้ดูในซอยซอยจ้ะ